เอาทรงอะไรดีครับผม
ของผม
สวัสดีครับ ผมช่างมอสถวายหัว แฮ่ไม่ใช่ของเขา วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับพาทีมงานแวะเยี่ยมชมร้านช่างมอสนะครับแล้วก็ผมยาวก็เลยแวะให้ช่างมอสตัดผมให้นะครับผมก่อนกลับซึ่งผมไปเที่ยวบ้านมานะครับบ้านที่อำเภอสังขะนะครับผมเวลาจะกลับกรุงเทพนี่ก็ต้องผ่านร้านช่างมอสนะครับก็เลยได้มีโอกาสพาทีมงานแวะเยี่ยมชมนะครับเรียกว่าเป็นการเวิร์กช็อปที่ร้านพี่มอสเลยนะครับผม ทรงผมที่ตัดนะครับก็จะเป็น burst fade นะครับผมให้ช่างมอสตัดให้นะครับหัวนี้ ส่วนแนวทางการตัดนะครับผมก็ติดตามทางช่องช่างมอสได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับผม วันนี้พาทีมงานมาพูดคุยทักทายเฮฮาสนุกสนานกันนะครับผมแล้วก็พาทีมงานนะครับแวะซื้อกันขอบนะครับจากช่างมอสนะครับเป็นตัว 70 ปีด้วยนะครับแล้วก็ด้ามมีดโกนเล็กนะครับผม ใดๆนี้นะครับช่างมอสใส่เสื้อนะครับโทนสีเหมือนรู้งานว่าพวกเราจะมานะครับผมแฮ่ของเขา ตอนที่ผมมาถึงนะครับลูกค้ารอช่างมอสนะครับเยอะมากๆนะครับกลุ่มน้องๆนักเรียนนะครับผมก็ขอแซงคิวนิดนึงแล้วกันนะอย่าว่าพี่นะครับดูก่อนตัดแล้วก็หลังตัดครับผลงานที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทรงผมหล่อๆจากช่างมอสนะครับผมใครมีโอกาสนะครับผ่านมาผ่านไปแวะทักทายกับช่างมอสได้นะครับผมเป็นกันเองสุดๆนะครับผม